สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรจะมาชวนคุณผู้ชมมาดูดอกไม้ดอกนี้นะคะ จะว่าเป็นดอกไม้ได้ยังไงดีเนาะนะคะ เพราะว่ามันปลูกอยู่เนี่ยนานมากแล้ว จำไม่ได้นะคะ ว่าเขามีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ดอกใช่ไหมคะ แล้วก็ไล่มาไล่มาไล่มาข้างหลังรกหน่อยนะคะคุณผู้ชมต้องขออภัยต้นไม้ที่ชำไว้ แล้วไล่มาไล่มานี่จะเป็นแบบนี้เลย ใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ปลูกในกระถาง ซึ่งตอนนี้หัวมันเยอะมากเนี่ยคุณผู้ชมหัวเต็มเลย กำลังงอกๆใหม่มาก็มีปลูกนานมากแล้วไม่เคยได้เห็นดอกเลยนะคะ เพิ่งจะมาเห็นดอกเนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ยไม่ต่ำกว่า สัก ไม่ต่ำกว่า2 ปีปี2 ปีประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมก็นานเรียกว่านานจนจำไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าลักษณะใบมันนะคะ ลักษณะใบเนี่ยลักษณะใบของเขาเนี่ยกับดอกที่เห็นเนี่ย มันคล้ายว่านเสน่ห์มหาลาภอะจะใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูแล้วก็ช่วยดูกันหน่อยแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่าเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก้านดอกอันนี้เขากำลังจะออกดอกเนี่ย ตูมแล้วนะคะ ก็คือ ก้านดอกนี้ก็ยาวมากเลยนะที่ออกดอกมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมยาวยาวยาวมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนี่ยดอกเขา ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าเสน่ห์มหาลาภเนี่ยไม่แน่ใจว่า เขาจะออกก้านดอกเขาจะยาวประมาณนี้หรือเปล่า เขาก็คล้ายๆอยู่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจถ้าใครรู้นะคะคอมเมนต์บอกป้าพรมาด้วยทีนะคะ ก็ประเภทนานจนจำไม่ได้แล้วก็เลย ไม่แน่ใจปลูกเสน่ห์ว่านเสน่ห์มหาลาภเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก้านดอกเขาไม่ยาวอย่างนี้อ่ะเนี่ย แต่ดอกเขาก็สวยๆดีนะแปลกๆดี นี่คุณผู้ชม มันตอนเช้ามาตื่นมาโอ้เห็นดอกสวยสวยดีแปลกดีนะคะเราก็เลย มันชื่ออะไรเนาะนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางนี้ก็นานมากแล้วก็หัวใหญ่แล้วเนี่ยหัวใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูหัวใกล้ๆหัวมันจะเป็นลักษณะเนี้ย เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยเขาก็แทงช่อออกมาแล้วเนี่ย นี่ก็ออกใบมาแล้ว นี่ก็แทงช่อออกมานะคะ แล้วก็ ส่วนต้นที่ออกดอกไอหัวที่ออกดอกนี่หัวใหญ่มากเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหัวที่ออกดอก แล้วก็ ส่วนหัวนี้กำลังจะเริ่มออกนะคะนี่ เริ่มแทงช่อออกละ ยาวมากสูงมากสูงแบบ ประมาณ2 ฟุตได้เลยอะ2 ฟุต2 ฟุตเศษๆเนี่ยถึงจะมีดอกเนี่ยไล่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปป้าพรจะต้องเอา เขาเรียกอะไรนะ เอาหลอดเนี่ยมาปักไว้ไม่ให้ก้านเขาเอ็นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาสูงมากเอ็นไปเอ็นมากลัวจะหักนะคะก็จะได้ไม่ได้ชื่นชมความสวยงามของเขาอีกนะคะคุณผู้ชมก็โอเคนะคะคุณผู้ชมก็มา มาถ่ายให้ดูว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสน่ห์มหาลาภไหมถ้าใครแน่ใจว่าเป็นชื่ออื่นก็คอมเมนต์บอกมาบอกป้าพรมาด้วยแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ติดตามป้าพรเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ ก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ